มุมมองต่องานที่จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดนะครับ วันนี้ผมกลับมาหนังสือของพี่นิ้วกลมนะครับ ความลับของความสุขนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันครับ คือถ้าคนที่อยากฟังเร็วๆนะผมจะสรุปดังนี้เลย เขาบอกว่างานอ่ะเป็นพื้นที่ใหญ่ของชีวิตใช่ไหมแต่ว่าทัศนคติที่ดีต่องานอ่ะ ก็สำคัญมากนะครับ งานไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยล้วนสร้างโอกาสต่อไป อย่าใช้โอกาสเปลืองนะครับ ไม่ว่าจะมีโอกาสอะไรเข้ามาก็ตามเนี่ยอย่าใช้โอกาสเปลืองนะครับ จงหมั่นระลึกอยู่เสมอว่า โอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ อย่าหาเวลาทำสิ่งสำคัญนะครับ จงสร้างเวลาขึ้นมาเพื่อสิ่งนั้นนั่นเองนะครับ พิจารณาค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ด้วยเงินเสมอนะครับ รับผิดชอบต่อ การงานส่วนตัวของตนเองให้จบในตัวเองนะครับ ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือสะท้อนภาวะผู้นำนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหัวหน้าหรืออะไรก็ตาม การขอความช่วยเหลือไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนว่าคุณเก่งไม่เก่งนะครับ แต่มันสะท้อนว่าคุณเนี่ย มีความเปิดโลกอยู่ตลอดเวลา เปิดความรู้ไม่ได้อีโก้สูงอะไรแบบนั้นนะครับ ไม่ลืมผายมือให้เครดิตเพื่อร่วมงานทีมนะครับ ที่ช่วยกันคิดนะครับ คือถ้าเราทำโปรเจกต์ทำงานเป็นทีมเนี่ยเราก็ควรจะให้เครดิต กับผู้ที่สร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมาเสมอ ไม่ใช่ว่าโปรยเครดิตตบมาที่เราคนเดียวนะครับ <laughs> งานที่ดีทำแล้วนอนหลับนะครับ งานที่ดีทำแล้วนอนหลับนะครับ ต้องดูว่าบริษัทที่เราทำกับบ้านเนี่ย เรานอนหลับไหมนะครับ <laughs> เมื่องานเป็นเนื้อเดียวกับชีวิตการทำงานคือการใช้ชีวิตนะครับ คราวนี้ ผมจะเอาเรื่องราวในหนังสือเนี่ยมาบอกเล่ากันนะครับ ว่ามีอะไรที่ผมชอบบ้างนะครับ บทแรกเลยที่เขาบอกเนี่ยก็คือ มุมมองต่อการงานครับ เขาบอกว่างาน มี2แบบเท่านั้นนะ ก็คืออยากทำแล้วก็จำเป็นต้องทำนะครับ งานที่อยากทำเนี่ยต่อให้เหนื่อยก็สนุกนะครับ งานที่จำเป็นเนี่ยต่อให้ไม่สนุกยังไงก็ต้องทำนะครับ พ้นเกณฑ์2ข้อนี้ไปเนี่ยมักจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าเหนื่อยแล้วนะครับ ตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมจะต้องทำจนหมดแรง งานจะออกมาแบบขอไปทีไม่ดีต่อตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับ เลือกงานที่ได้เรียนรู้หรือว่าพัฒนาทักษะไปด้วยนะครับ ระหว่างทำจะไม่รู้สึกแค่ทำงานให้เสร็จหรือเพื่อรับเงินนะ แต่ว่าจะรู้สึกดีที่ยิ่งทำให้เราเก่งขึ้น เข้าใจมากขึ้น เรียนรู้คนอื่นมากขึ้นนะครับ เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ทุกเช้าที่ตื่นไปทำงานก็คือการไปเรียนนะครับ ถ้ามีทัศนคติแบบนี้ก็ มันจะทำให้การทำงานมีความสุขอะเนาะ เขาบอกว่าแบ่งงานเป็นแปลงเก็บเกี่ยวกับแปลงทดลองนะครับ แปลงเก็บเกี่ยวคือสนามที่เราถนัดนั่นเอง สร้างรายได้จากมันได้ ลงแรงแล้วก็อุ่นใจว่ามีเงินซื้อข้าวกินนะครับ แปลงทดลองคือสนามที่ยังอ่อนหัดแต่ก็อยากลองทำ อาจจะยังไม่ทำรายได้ แต่ว่ามีโอกาสใน อนาคตนะครับ เก็บเกี่ยว ทำแล้วใจเต้นแรง เพราะว่าเป็นของใหม่แล้วก็ท้าทายนะครับ ถ้าเรามีแต่แปลงเก็บเกี่ยวเนี่ย วันหนึ่งเราก็จะเบื่อซ้ำซาก ก็คืองานที่เรา ดีแต่ถนัดนั่นเอง ซึ่งเราก็ควรจะต้องทำมันต่อไปนะครับ แต่ว่า ก็แบ่งมาทำแปลงทดลองบ้าง ก็คือ มาสนุกกับงานใหม่ๆบ้าง เรียนรู้เพื่อพัฒนาให้มันออกผลในอนาคตบ้างนะครับ มีงานที่ทำจบด้วยตัวเองกับงานที่ร่วมทำกับคนอื่นนะครับ งานที่ทำจบด้วยตัวเองทำให้เรารู้สึกอิสระใช่ไหมแล้วก็ไม่ผูกมัดทำในแบบที่ตัวเองคิดได้เต็มที่นะครับ เช่น การเขียนหนังสือครับ แต่ถ้าทำแต่งานเดี่ยวนะครับ แบบนี้ อย่างเดียวเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการสูญเสียทักษะสัมพันธ์ได้นะครับ ซึ่งสำคัญมากต่อชีวิตนะครับ นั่นก็คือการฟัง การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม การยอมรับคนอื่นนะครับประสานไอเดียกับคนอื่น ซึ่งจะเกิดจากการทำงานกับคนอื่นเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นยังได้เรียนรู้ด้วยว่าโลกใบอื่นเนี่ยว่าเขาทำงานกันยังไง ลดความหยิ่งผยองลดลง แล้วก็สนุกกับสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนะครับ บางงานเนี่ยไม่ได้ผลตอบแทนเป็นรายได้นะครับ แปลงเก็บเกี่ยวที่มีรายได้พอเลี้ยงชีพสำคัญตรงนี้ มันเปิดโอกาสให้เราใช้เวลาที่เหลือไปกับการทำงานที่อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนเป็น กอบเป็นกำนะครับ แต่ว่าตอบแทนกลับมาเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ เช่นประสบการณ์ชีวิตนะครับ ได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้รับความอิ่มเอมใจ ได้ผ่อนคลายสร้างสรรค์นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญต่อชีวิตเช่นกันนะ ไม่ใช่ว่าเราจะกอบโกยอย่างเดียวใช่ไหมคือ ชีวิตมันก็ต้องมีหลายองค์ประกอบนะครับ แต่ว่า มันอาจจะเป็นงานฟรีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เรามีโอกาสทำให้เราเห็นทำให้คนเห็นเรานะครับ เห็นความสามารถที่เราไม่เคยรู้ว่าเราทำได้เหมือนกันทำให้รู้จักคนนู้นคนนี้ แล้วถ้าตัดสินใจจากค่าจ้างหรือว่ารายได้อย่างเดียวเราอาจจะพลาดนะผลตอบแทนที่มองไม่เห็น หรือว่ารายได้ในอนาคตเหล่านี้ไปได้นะครับ ทดลองได้ไม่ work ก็เลิกนะครับ การทำงานหลายอย่างก็เหมือนการปลูกพืชหลายแปลงนะครับ หากสนใจการงานใหม่ๆ ก็ใช้เวลาแล้วก็พลังไปทดลองดูสักครั้งดูนะครับ โดยไม่ต้องกลัวว่าล้มเหลว ถ้าปลูกขึ้นก็ลุยต่อ ถ้าปลูกแล้วฝืดไม่ค่อยสนุกไม่งอกงามก็เลิกนะครับ แค่นั้นเอง ไม่ปลูกหลายแปลงก็เลิกง่ายหน่อยครับ ตัดใจง่ายไม่ฟูมฟายไม่ค่อยบอบช้ำจากความล้มเหลว เพราะว่าหันไปรอบๆ ก็ยังมีแปลงอื่นอีกตั้งเยอะที่เราปลูกอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะกำลังงอกงามแล้วก็น่าสนุกกว่านะครับ การทำงานมีผล อย่างมากต่อชีวิตนะครับ งานเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะครับ ความสัมพันธ์แล้วก็ความสุข งานทำให้ได้เรียนรู้นะครับ ได้ใช้เวลากับเพื่อนร่วมงานนะครับ ได้หัวเราะระหว่างทำงาน งานกินเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเนี่ย หากมีความสุขกับงานย่อมมีความสุขกับชีวิตด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของคนงานล้นมือนะ คนที่งานยุ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ โอกาสเหมือนการยิงประตูใช่ไหมครับ บางคนก็ใช้โอกาสเดียวเป็นประตูแบบนี้นะครับ เรียกว่าใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ ทำงานด้วยครั้งเดียวประทับใจครับ แล้วความประทับใจเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเนื่องมหาศาลนะครับ หากมีงานแบบนี้อีกก็คนเขาก็จะนึกถึงเรา ก็ ถ้าเราทำงานได้ดี สมมติเพื่อนๆเป็นฟรีแลนซ์หรือว่า เป็นพนักงานก็ตาม ถ้าเราทำงานได้ดีนะครับ คนก็จะบอกต่อนะว่าถ้านึกถึงงานแบบนี้เอาคนนี้สิ เดี๋ยวแนะนำให้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับเรามากๆนะ เพราะว่าเราก็จะไม่ต้องไปวิ่งหางานเองทั้งหมดนะ มันก็จะมีคนที่เขาบอกต่องานนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามหากทำงานด้วยแล้วไม่ประทับใจ ไม่รับผิดชอบ จุกจิก ยากไม่ตรงเวลา หรือทำอะไรให้ลูกค้าเขาไม่พอใจนะครับ คุณไม่ได้เสียลูกค้าแค่คนเดียวนะ แต่ว่าคุณจะเสียงานต่อเนื่องอีกหลายสิบชิ้นที่ลูกค้าคนนั้นจะต้อง แนะนำให้ลูกค้าคนอื่นมาจ้างคุณนะครับ ลูกค้าหนึ่งคนก็เหมือนกิ่งไม้นะครับแยกย่อยเป็นกิ่งก้านเล็กๆอีกมากมายนะครับการทำงานแย่หรือทำตัวแย่เนี่ยเท่ากับหักกิ่งไม้นั้นทิ้งเลย ซึ่งถ้าเราหักตัวต้นตอทิ้งเนี่ย อีก10กว่างานอีก20งานเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามมานะครับขณะที่ถ้าทำดีก็รอดอกผลแต่ยอดออกมาจากกิ่งนั้นอีกมากมายนั่นเองนะครับ คนใช้โอกาสไม่เปลืองเนี่ยย่อมได้รับโอกาสใหม่ อีกแล้วก็อีกนะครับยิงแม่นเพื่อนก็อยากส่งให้ยิงนั่นเองนะครับทุกงานจึงสำคัญนะเพื่อนๆยิ่งตอนเริ่มงานใหม่ๆโอกาสมีไม่มากเนี่ยยิ่งต้องใช้โอกาสไม่เปลือง งานต่องานนะครับยิ่งโอกาสเยอะยิ่งสร้างผลงานดีๆให้คนได้เห็นเยอะขึ้น โดดเด่นเป็นที่รู้จักนะครับ หนึ่งผลงานดีไม่เคยจบที่งานเดียวนะครับหนึ่งผลงานแย่ก็ไม่เคยรู้แค่คนเดียวเช่นกันดีร้ายล้วนบอกต่อ <laughs> ถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเสียลูกค้าไปอีกนะครับพลาดหนึ่งครั้งเนี่ยเท่ากับพลาดเป็น10ซึ่ง10โอกาสที่หายไปจากความช่วยของเราเนี่ยมันไม่มีโอกาสได้รู้ด้วยซ้ำนะ ซึ่งอ่านตรงนี้เราก็จุกเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันก็มีหลายอย่างที่เราอาจจะพลาดไปนะครับ ลูกโซ่แห่งโอกาสนะครับ งานหนึ่งไม่จบแค่ชิ้นหนึ่งอย่างที่เขาบอกไปใช่ไหม มันจะดีถ้างอกเป็น2เป็น3ใช่ไหมครับ โครงสร้างของบันไดที่จะนำเราไปสู่งานที่ใหญ่ขึ้นนะคือความตั้งใจแล้วก็นิสัยที่ดีนั่นเอง บางงานเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับกำไรอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเป็นโอกาสได้โชว์ฝีมือถ้าทำได้ดีเนี่ยอาจจะได้สิ่งที่มีค่าไม่แพ้กำไรนะครับ นั่นคือการบอกต่อจากลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานซึ่งพาเราไป ต่อได้ไกลขึ้นบางทีอาจจะไกลเกินคาดเมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยผู้ได้รับโอกาสดีมักเห็นเส้นทางที่เชื่อมเป็นร้อยเลยนะ ด้วยคำบอกต่อนะครับ เพราะว่าคนเรามักจะบอกสิ่งดีกับคนอื่นใช่ไหม ถ้าได้ยินลูกค้าใหม่บอกว่าคนนั้นแนะนำมาแปลว่าเราสร้างความประทับใจบางอย่างแล้วนะ งานทุกชิ้นนำไปสู่ลูกโซ่แห่งโอกาสเช่นนี้ได้งานเล็กหรือใหญ่เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับเราสร้างความประทับใจจากงานนั้นได้แค่ไหนนั่นเอง คนที่ตั้งใจกับงานทำผลงานดีนิสัยดีเนี่ยแม้จะเริ่มจากเล็กสุดท้ายแล้วลูกโซ่แห่งโอกาสเนี่ยมักจะพาเขาไปต่ออย่างต่อเนื่องนั่นเอง ตั้งใจหนึ่งงานจึงไม่ใช่แค่หนึ่งงานนะครับ ไม่ตั้งใจหนึ่งงานจึงไม่เสียแค่หนึ่งงานเพราะฉะนั้นลูกโซ่แห่งโอกาสเป็นของขวัญสำหรับ การใส่ใจกับงานทุกชิ้นนั่นเองนะครับ นี้ผมจะพาไปดูเรื่องของค่าตอบแทนที่เขาพูดถึงนะ เขาบอกว่าถ้าพูดถึงค่าตอบแทนเนี่ยจากการทำงานเนี่ยคนจำนวนมาก คงคิดถึงเงินใช่ไหมครับแต่ที่จริงงานแต่ละชิ้นเนี่ยมีค่าตอบแทนหน้าตาแตกต่างกันนะครับบางทีทรงพลังกว่าเงินด้วยซ้ำนะครับอาทิประสบการณ์ความรู้ทักษะความสัมพันธ์ connection มิตรภาพความสบายใจ blah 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 มากมายใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจคู่ขนานไปกับค่าจ้างนะครับบางงานมีสิ่งเหล่านี้เยอะเงินอาจจะน้อยลงได้นะครับกระทั่งฟรีนะครับ แต่ถ้ามีสิ่งเหล่านี้น้อยมักจะต่อรองกันที่ค่าจ้างหรือว่าค่าตัวเป็นหลักเพื่อเอามา balance กับความสนุกหรือความอยากที่ลดลงนะครับในมุมคนทำงานเนี่ยเมื่อได้มองในมิติเหล่านี้ย่อมมองเห็นค่าตอบแทนที่หลากหลายขึ้นนะครับในมุมของผู้จ้าง ลองคิดใจเขาใจเราครับว่า อะไรน่าจะเป็นค่าตอบแทนที่เขาอยากร่วมงานกับเราซึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะครับส่วนตัวแล้ว ผู้เขียนบอกว่า เขาคิดว่าความน่าสนใจของการงานหรือโครงการนั้นแหละที่มีแรงดึงดูดสูงสุดนะครับนางเอกดังจึงอยากเล่นหนังเล็กๆของผู้กำกับที่น่าสนใจนักธุรกิจใหญ่จึงอยากร่วมโครงการทางเลือกที่แตกต่างคนเก่งๆจึงกระโดดมาร่วมงานกับบางกิจกรรมที่ไม่ให้ค่าตัวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทำให้เขารู้สึกดี มีค่าตอบแทนดีงามที่ไม่ใช่เงินอยู่จริงนะครับความคุ้มไม่ใช่สิ่งวัดตัวเลขเสมอไปนะครับ นั้นราคาของประสบการณ์ก็สำคัญเช่นกันนะครับซึ่งมันก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆมันก็จะมีประมาณนี้เรื่องนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆกำลังยุ่งอยู่กับงานนะผมชอบอันนี้ที่เขาบอกว่า busy is a decision นะครับ ความยุ่งเป็นสิ่งที่คุณเลือกเองนะครับเขาบอกว่าเราทำในสิ่งที่ต้องการจะทำจบ ถ้าบอกว่าเรายุ่งเกินไปนั่นแปลว่าเรากำลังทำสิ่งที่ไม่สำคัญมากพอนะครับหมายความว่าคุณควรทำในสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งที่ทำให้คุณยุ่ง คำแนะนำจาก ผู้เขียนนะบอกว่าถ้าหาเวลาทำสิ่งใดไม่ได้ให้สร้างเวลานั้นขึ้นมา ไม่ว่าชีวิตจะยุ่งแค่ไหนที่อยากทำสิ่งใดก็ตามจงสร้างเวลาสำหรับสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วลงมือทำมันถ้าไม่ทำก็แปลว่าตัวเราเองนั่นแหละเลือกที่จะยุ่งนะครับคือ หลายๆคนอ่ะมักจะเวลาจะทำนู่นทำนี้เอาไว้ก่อนช่วงนี้ยุ่งอยากจะทำอาชีพเสริมนู่นนี่นั่นก็บอกเอาไว้ก่อนช่วงนี้ยุ่งใช่ไหมครับ ซึ่งไอการยุ่งนั้นอ่ะผู้เขียนบอกว่าเราเลือกเองนะครับเราไม่ ได้ยุ่งจริงๆนะครับ <laughs> คือถ้าเราต้องการที่จะทำจริงเราสามารถสรรหาเวลาไม่ว่าจะทำสิ่งนั้นสมมุติจะ ทำงานเสริมเล็กๆน้อยๆใช่ไหมซึ่งหลายคนผมก็ว่า ยุ่งจริงๆแหละแต่ว่า ถ้าเราอยากจะทำจริงๆอะนะเขาบอกว่า เราก็ต้องแบ่งเวลามาใช่ไหมครับแบ่งเวลามาสัก10นาทีก็ได้ทำทุกวันวันละ10นาทีอะไรเงี้ยแบ่งเจียดเวลามาสักนิดหนึ่งอะนั่นก็คือว่าได้ทำแล้วไม่มีอะไรที่มันยุ่งเกินไปหรอกนะครับ โอเคแล้วก็เรื่องที่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะครับจากคุณปราโมทนะครับเป็นหัวหน้างานนะครับแห่งปรานบุรีนะครับก็ขอความช่วยเหลือลูกน้องเพราะว่าอะไรที่เขาไม่รู้เขาก็จะสอบถามนั่นเองนะครับง่ายๆแค่นั้นนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่คนเป็นหัวหน้าบางคนนะบางคนไม่ได้ส่วนใหญ่หรอกอาจจะเป็นคนที่ไม่รับฟังนะครับอาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นในตัวเองสูง หรือว่าลูกน้องบอกอะไรเนี่ยก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตนเองรู้นะครับเหมือนกับเจ้าของ BlackBerry <laughs> เดี๋ยวผมจะหยิบ Think Again มาเล่าให้ฟังนะครับมีเรื่องราวแบบนั้นอยู่นะครับซึ่งถ้ามันก็ทำให้เรารู้ว่าทุกวันนี้ BlackBerry ก็ ไม่ได้ใช้งานจริงใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานเป็นหลักนะเพราะว่า iPhone ขึ้นมาแทนนะครับ Android ขึ้นมาแทนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็การเชื่อฟังคนอื่นบ้างนะครับการเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยก็ มันก็ดีกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าก็ตามแม้ว่าคุณจะเป็นหัวหน้านะครับหรือว่าเป็นใครก็ตามการรับฟังหรือการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราอ่อนแอนะครับ เราควรจะขอความช่วยเหลือคนอื่นได้เพราะว่าคนอื่นก็อยากจะขอความช่วยเหลือเราเหมือนกันเพราะว่า มนุษย์นะครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเพราะฉะนั้น <laughs> ก็ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่จะขอความช่วยเหลือนะครับ โอเค แล้วก็การทำงานนะครับ การทำเครดิตนะครับ พี่นิ้วกลมเขาเล่านะครับ ผมจำได้คร่าวๆ เขาบอกว่าเขาตอนสมัยเขาทำงานโฆษณานะครับ เขาก็ทำงานร่วมกับคนในทีม ซึ่ง มันก็จะมีคนจุดประเด็นขึ้นมาใช่ไหมมีต้นไอเดียออกมา แต่ว่า พอหลังจากนั้นไอเดียนั้นก็ถูกปรับเปลี่ยน คนนู้นก็เสนอว่าเอาตรงนี้มาทำดิ เอาตรงนี้มาทำ เอาตรงทำอย่างนี้ดีไหม พอถึงเวลาพอ งานมันออกมาดีเนี่ย แล้ว คนที่จ้างก็ถามนะว่า ใครคิดเนี่ยอะไรเงี้ยต้นไอเดียใครนะครับ ทีมพี่นิ้วกลมก็จะบอกว่าช่วยกันคิด เพราะว่าทุกไอเดียล้วนมาจากการช่วยกันคิด ไม่ใช่ว่าบอกว่าคนนี้คิด หรือว่าผมเองครับ ผมเอง <laughs> หรือ การตบอะไรแบบนั้นนะมันไม่ส่งผลดีอะไรเลยนะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะทำให้คุณเก่งขึ้นก็จริง หรือว่าจะทำให้คุณดูโดดเด่นกว่าคนอื่น หรือว่าอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งเลย แต่ ความสัมพันธ์ในที่ทำงานมันไม่ดีหรอกนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็ช่วยกันคิดแล้ว การตบเครดิตไปคนเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีแน่นอนในระยะยาวนะครับ โอเค แล้วมันก็น่าโมโหมากนะครับ ซึ่งผมก็เคยโดนเหมือนกันนะครับ คนที่ตบเครดิตไปเป็นของตัวเองหมดเนี่ย ซึ่งเราก็ทำด้วยกันแท้ๆหรือไม่แน่เราอาจจะทำแล้วก็แย่งไปเป็นเครดิตตัวเอง ซึ่งมันทำให้เราไม่พอใจอย่างมากนะ จริงๆนะ ใครที่กำลังทำอยู่แล้วคิดว่ามันดีเนี่ย ผมว่า ลองคิดใหม่นะ ลองคิดใหม่นะครับ โอเค เหตุผลที่คนไม่ลาออกนะครับ เขาบอกว่า บริษัทเกียรตินาคินนะครับ เขาบอกว่าทำไมคนที่นี่ถึงอยู่ในบริษัท เกียรตินาคินภัทรเนี่ยมาถึง 20 ปีอัพทุกคนเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า เหตุผลที่พนักงานบอกเนี่ยมีอยู่ 3 ข้อนะครับ ก็คือ 1 ได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็เก่งขึ้นทุกวัน 2 คือทีมดี ทัศนคติดี ทำงานสนุกนะครับ 3 รายรับดี สมฝีมือ เมื่อถามถึงปาร์ตี้เนี่ยทุกคนก็บอกว่าที่นี่เต็มที่กับความสนุกมากๆ ซึ่ง ก็เหมือนกับที่คุณเตาบรรยงพงษ์พาณิชย์เจ้าของบริษัทพูดบ่อยๆว่า วัฒนธรรมที่นี่ก็คือได้เรียนได้ทำได้มันได้ตังค์ได้ภูมิใจนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นนะว่าองค์กรที่ ทำให้เราทำงานแล้วมีความสุขเนี่ยกลับบ้านแล้วนอนหลับเนี่ยก็แบบนี้นี่เองครับ โอเคครับ ทิ้งท้ายแบบนี้ครับ เขาบอกว่าจงใช้ชีวิตเหมือนงานคือเนื้อเดียวกับชีวิตเรา ถ้าเรารู้สึกว่างานเนี่ยงานมันไม่ใช่ความที่เราอยากลุกขึ้นไปทำงาน หรือว่า ไม่ได้อยากตื่นขึ้นมาทำงาน งานนั้นอาจจะไม่ใช่เนื้อเดียวชีวิตเรานะครับ งานที่มีเนื้อเดียวกับชีวิตเราคืองานที่ เราถามตัวเองนะว่า ถ้าเราไม่ได้ตังค์จากสิ่งนี้เราก็ยังทำอยู่นั่นแหละคืองานที่เป็นเนื้อเดียวกับชีวิตเรานะครับ เพียงแค่เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับระบบบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่างานคือความทรมานที่ต้องกำจัดออกไปใช่ไหมกระทั่งฝันใฝ่ถึงวันที่ไม่ต้องทำงานเลย ผู้เขียนบอกว่าเขากลับคิดว่าอันที่จริงแล้วเราอยากทำงานนั่นแหละเพียงแค่สำหรับหลายคน งานที่ทำอยู่ทำให้ชีวิตด้านอื่นขาดหายไปนะครับ มีงานที่ทำให้เรารักชีวิตมากขึ้น แล้วก็มีงานที่ทำให้เราคิดถึงชีวิตที่ห่างเหินจากมันมานะครับ โอเคเพื่อนๆวันนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องไปบ้างนะครับ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ